สวัสดีครับ นี่ก็เป็นการรีวิวสินค้าจากร้านนิคมบันเทิงนะครับ แล้วก็ทีมงานช่างของนิคมบันเทิงเป็นสินค้าประเภท inverter ระบบ pure sine wave ทั้ง ทั้งหมดนะครับ นี่เป็น ระบบ pure sine wave หม้อแปลงครับ เป็นหม้อแปลง toroid แล้วก็ จะจำแนกประเภทออกเป็น สองสามอย่างนะครับ ตัวนี้เป็น switching นี่ก็ switching pure sine wave นะครับ ที่พัน วี เอ ครับ อันนี้ก็ตกไปพัน พันแปดร้อยวัตต์นะครับ ที่ ดี ซี ยี่สิบสี่โวลต์ จ่ายไฟที่ เอ ซี สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบโวลต์ ห้าสิบเฮิรตซ์ รับไฟจากแผ่นโซล่านะครับ สามสิบหก ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ คืออนุกรม สองแผ่น สี่สิบ แอมป์ สอง string สาม string ได้นะครับ แต่แนะนำประมาณสัก รุ่นนี้อนุกรม ถ้าสามแผ่นก็จะพีคเกินไป สัก อนุกรมสอง สอง string นะครับ เรารับได้ที่ สี่สิบ แอมป์ มาสังเกตที่ขั้วไฟนะครับ ขั้วเขาจะใหญ่ ขั้วเขาจะใหญ่มากๆนะฮะ ครับน็อตเบอร์ เบอร์สิบสามนะครับ ขันรองรับสายไฟเบอร์สิบสาม ก็จะคล้ายๆกับของซูเอ๋อนะครับ ซูเอ๋อก็ใหญ่นะ ซูเอ๋อก็ใหญ่ ถ้าจะเป็นพวก เล็กๆลงมาก็ขึ้นอยู่กับ ราคงราคาที่ลูกค้าอยากได้ครับ แต่ส่วนมากแล้วทีมงานช่างเราจะ เอาประเภท ที่ ติดตั้งแล้วไม่ค่อยมีปัญหา ย้อนกลับทีหลังนะครับ จะจะเป็น ตัวสีเขียวนี่แหละครับ ตัวนี้ถือว่า เราติดตั้งให้ตลอดนะครับ จะมีไฟวัดโวลต์ให้ดูแล้วก็ มีตรงหน้าจอดิจิตอล บอก เอ่อพวก เอ ซี ดี ซี ครับ ไฟจากแผงชาร์จได้กี่แอมป์ อี วี Eco แล้วก็จุดต่อเชื่อมต่อออกนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ ก็ส่วนนี้ก็ ดูยี่ห้อก็รู้ๆกันแล้วว่ามันของ ถือว่าท็อปมากๆนะครับตัวนี้ ท็อปสุดๆแล้วล่ะ แต่เราก็มี มีให้ลูกค้าที่สอบถาม ตอบคำถามมาใน เรื่องโซลาร์เซลล์นะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงก็มาสอบถามดูที่ร้านนะครับอยากติดตั้งชุดอะไรชุดไหน หรือจะซื้อไปใช้ติดตั้งเองก็ราคาถูก เราสามารถให้ได้หมดนะครับสำหรับลูกค้าอยากใช้พลังงาน ทดแทน อยากจะได้ พวกสายพวกอะไรเราก็มีรองรับให้นะครับอุปกรณ์พัดลมระบายความร้อน ก็เป็นแค่นี้นะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็เข้ามาติดต่อได้ที่ร้านนิคมบันเทิง ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง แปด สี่ ห้า ห้า สวัสดีครับ